ผมสิบตำรวจเอกนิติราชสุรัตน์ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสนพระราชวังผมขับรถให้ผู้กองนั่ง
คุณตำรวจกำลังขับรถให้ผู้กองนั่งออกตรวจอยู่ครับ
ได้รับแจ้งเหตุชายโรที่วัดโพ
ไอ้นุชวัดโพโอ้ไอ้ชั่วที่ไหนทำเนี่ยวัดโพวัดหลวงเชียวนะเฮ้ย
ได้รับแจ้งเหตุชายโรที่วัดโพ
เอ้าถึงไหนเฮ้ยถึงไหนรีบไปหรือเปล่า
ถ่ายรูปที่วัดโพผู้กองมันยอมไม่ได้ไอ้หนีได้ไงเนี่ยผู้กองมันถ่ายได้ยังไงมันตั้งหลวงเลยนะผู้กอง อย่างนี้นะมันเหยียบย่ำกัน
ขับซะผู้กองเป็นลูกข่างเบเบดเลยโอ้โหเฮ้ยมันจะรีบไปจับหรือไปทำไมกลัวดูถ่ายรูปไม่ทันหรือเปล่าวะเนี่ยรีบสักขนาดนี้รีบไม่ห่วงผู้กองเลย
เอาถึงแล้วครับกองครับถึงแล้วครับกองแล้วครับ เอาเฮ้ยผู้กองทำไมไม่ลงวะเนี่ยเออผู้กองถึงแล้วครับ
ลงแล้วลงมาหงายเงือบเลย
ทำไมหมดสภาพอย่างนี้เนี่ยโอ้เอ็งจะเล่นอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยถ้าผู้กองไม่ไปเดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อไม่ทันดูเขาเฮ้ยคิดอะไรไม่ห่วงผู้กองเลย
เฮ้ยนี่นี่ถ่ายรุดอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยหน้าด้านแม่ถ่ายรุดอยู่ไหนบอกมาดูนี่
นี่ไงใส่นวด
ฮะ
ไม่นุด ไม่แก้ไม่อะไรใส่เสื้อผ้าครบชุดว้ายถ่ายนวดไม่ได้ถ่ายนวดถ่ายนวดแผนไทยต้องถ่ายที่วัดโพถูกต้องพี่ผิดฟังผิดอยู่คนเดียวเลย
ถ่ายนวด
ใส่นวด
อุ้ย
เฮ้ยผู้กองอะ
ว้าย ว้าย
ดอกมาเลย
จะรีบทำไมเขาถ่ายนวด
เออเอาสักทีรีบนักรีบมาจับนักไอ้ถ่ายนวดเนี่ยเออไหนไหน เคล็ดแล้วเนี่ยนวดต่อเลยผู้กองเป็นหมอนวดสักวันจัดเต็มชุดใหญ่เลย
กระชากรถอย่างรุนแรงออกตัวรถอย่างรุนแรงเพื่อจะไปที่เกิดเหตุให้ทันเห็นคอสองศูนย์อยู่ประมาณนี้ สายไปสายมาสายไปสายมาชายต่างชาติมาถ่ายทำสารคดีวัดโพไม่ได้โม้ไม่ได้อะไร
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกนิติราชสุรัตน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสนพระราชวังเจ้าของเรื่องคิดว่าถ่ายโป๊